สามสิบแม่นบ่ สามสิบเอ็ดมืออื่นวันที่หนึ่งของครูบุญมี ก็ต่อเนื่องกัน
โอ้ บุญมีคือโชคดีแท้วะ
นะครับ เมื่อกี้ถามแล้วสามสิบแปดปีนี่สี่สิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวเรา
เอาสามสิบแปดละเจ
ในนามตัวแทนเราเนาะ
โอ้
นะครับอวยพรวันเกิดให้กับคณะเรา
เจ้าของสามสิบแปดปีอยู่ใส่
โอเคสามสี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ครับก็ในนามของคณะ บุคลากรของโรงเรียนนาคาวิทยานะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณครูพิสมัยสุรวิทย์นะครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี และคุณครูอัญรินทร์อรุณศรีเกียรตินะครับครบรอบ สามสิบแปด ปีนะครับก็ในวันนี้นะก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทั้งสองท่านเคารพนับถือนะครับก็โปรดจงดลบันดาลอภิบาลประทานพรให้ท่านประสบความสุขความสำเร็จความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรงมีครอบครัวที่สมบูรณ์เป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ
เกิดปียี่สิบเอ็ด
Happy birthday to you
เย
ครับ
้
แถมด้วยซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ครับ
วันนี้สิเจีย
ครับ